อะเด้งดึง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  ตกตะลึงมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วใจเลยแปลโอเคบ่เศร้าเจ็บใจเราขอมาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเกิดสัญญาเจอบ่อยอายบ่อยอาย
เอวมา เอวมา
ดำหน้ากับผมเมื่อยซ้ำแล้ววะ
โอเคค่ะ ปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะ
โอเค
ขอบคุณในความ แอล ดี ของเจ้าของ มือละเฮือนอย่าว่าเจ็บคิงเนาะมือเฮือนอย่าว่าเจ็บคิง
เอาอีกบ่เอาอีกบ่ <laughs>
ครับ ผู้ชมครับ กำลังเบิ่ง
ขอเงินซื้อยานวดสสคะทีมส้มตำขอตังค์ซื้อยานวด
ลีลา ในการ
สเปรย์
หาหาคนคาหมอนวดสามร้อยเบิดพอดีเงินรางวัล
<laughs> บอกว่าเต้นหลายกล้ามเนื้อฉีก
ลีลาครับส้มตำลีลา
หมดพอดีเงินรางวัล
<laughs>
ก็เป็นการ
โอ้ยแต่อีโตนะโหพี่ประมงจะบอกว่าเป็นทีมที่สร้างสีสันให้
ลีออกลีลาร่วมครับออกลีลาร่วม
ครับ
กับงานวันนี้ด้วยนะคะ
หลังจากแข่งขันมาแล้วทั้งหมดแปดทีมครับ
ท่าลง สาท่าท่าลงแบบนั้นใช่ไหมอ๋อ
ในงาน
L L โอเค
สักการะศาลหลักเมืองเมืองในครับ
ท่านพัฒนาการอำเภอว่าปีนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเงินรางวัลปีหน้าเอาหลายก็นี้
โอเคครับ ขอบคุณครับ
เอาหลาย